เดินชิลตลาดนัดสวนจตุจักรก่อนไฟไหม้ปี สองพันยี่สิบสี่ เอาละค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะก็ถ่ายทำก่อนเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่สวนจตุจักรที่ผ่านมา ทุกคนก็คงจะเห็นในข่าวแล้ว หลังจากแพทรู้สึกดีขึ้น ก็เลยอยากจะนำคลิปที่ถ่ายมามาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าสวนจตุจักรในปี สองพันยี่สิบสี่ ยังมีอะไรที่น่าสนใจ น่ากิน เที่ยว ช้อปปิ้ง แล้วทำให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินอีกมากเลยค่ะ ยังไงก็ตามไปดูกันเลยนะคะ คลิปนี้สนับสนุนโดย พาเทีย Luxury Doll ดีไซน์และจัดจำหน่ายชุดตุ๊กตาบลายทุกชนิด ติดต่อและสอบถามได้ที่ Facebook PATTIE SEPTEMBER ไม่ทันไรก็วันเสาร์อีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ไปเดินจตุจักรกันดีกว่า ไปหาอะไรทานด้วย เที่ยงและหิวพอดี เดี๋ยวไป เอ็ม อาร์ ที ดีกว่าค่ะ จะได้ไวๆ แพทมาลงที่สถานี เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรค่ะ เพราะว่ามันจะเดินใกล้หน่อย แต่ตอนนี้ขอไปทานอาหารก่อน ไปที่ตึกมิกซ์จตุจักรดีกว่า ได้แอร์เย็นๆด้วย ไม่รู้จะทานอะไรดีค่ะ เห็นร้านนี้หน้าตาน่าทานลองเข้าไปดูดีกว่า รสโปรด ร้านอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ แพทเดินเข้ามาจากประตูทางเข้าตึกมิกซ์จากฝั่งสวนจตุจักร เดินมาไกลเลยค่ะ จนเกือบสุดทางออกอีกทางหนึ่งถึงจะเจอร้านนี้ หน้าร้านบอกเลยว่าชวนเข้าไปนั่งทานมาก เพราะว่าเขามีรูปอาหารเนี่ยอยู่บนบอร์ด แปะไว้ที่หน้าร้านเลย โอ้โห ใครไม่เข้าก็ให้มันรู้ไปสิคะ เพราะหน้าร้านเนี่ยโชว์เมนูก๋วยเตี๋ยวคลุก ซึ่งเป็นของโปรดของแพทอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่เคยทานร้านนี้ เดี๋ยวจะลองดูก๋วยเตี๋ยวคลุกลูกชิ้นหมูซะหน่อย เมนูอื่นก็ชวนกินอีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีพวกต้มยำกุ้งน้ำข้น มีต้มซีด ต้มแซ่บ แล้วตัวกุ้งเนี่ย โอ้โห เด่นขนาดนี้ แต่ราคาก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ต้องเข้าไปดูค่ะ ป่ะ เข้าไปในร้านกันค่ะ ไปดูเมนูกันดีกว่า นี่ไง เมนูวางอยู่นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ขอเปิดคร่าวๆก็แล้วกันนะ รสโปรดแห่งสยาม อืม อาหารก็เป็นแนวไทยควีซีนนะ ดูจากรูปแล้ว ก็เป็นอาหารที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะ น้ำพริกกะปิ ปลาทอด ต้มยำต่างๆ แกงต่างๆ ไข่เจียวปู ไข่เจียวกุ้ง ดูสิคะ พวกยำส้มตำก็แน่นอยู่นะ ตำไทย เก้าสิบ บาท ตำไทยปู เก้าสิบห้า บาท ราคาก็โอเคอยู่นะ ไม่ถือว่าถูกมาก อืม งั้นแพทขอสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวคลุกหน้าร้านดีกว่าดูน่าทาน แล้วก็เอาข้าวคลุกกะปิแล้วกันค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทจานนี้แล้วกัน แล้วก็เป็นน้ำลำไยดีกว่า ไม่ทานเยอะค่ะ เดี๋ยวจุกเพราะต้องไปเดิน อ่า มาแล้ว นี่ค่ะ ข้าวคลุกกะปิ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคลุกไก่ฉีก ลูกชิ้นหมู โหย มีกากหมูเยอะมาก ไก่ฉีกก็เยอะ ข้าวคลุกกะปิก็น่าทาน โอ้ย น้ำลายไหล ให้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ลูกชิ้นหมูแล้วก็มีกระเทียมเจียวเยอะมาก แพทเป็นคนที่ทานกระเทียมเจียวเยอะมากอยู่แล้ว โรยมาขนาดนี้ได้ใจไปเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนจะกินเราต้องคลุก นี่ค่ะ คลุกไปเลย ปรุงเล็กน้อยนะคะ ใส่พริก น้ำตาล น้ำปลานิดหน่อย อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวเราจะไม่รู้รสชาติของทางร้าน คลุกไปเลยค่ะให้มันเข้ากัน ว้าว เส้นดีมาก ไม่ติดกันด้วยค่ะ โหย เป็นบะหมี่เส้นแบน เส้นบะหมี่แบบนี้แพทชอบแล้วก็ถูกปากสุดๆไปเลยค่ะ พอชิมแล้วนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะ มันก็อร่อยสมชื่อร้าน รสโปรดจริงๆค่ะ หลังจากทานอิ่มแล้ว แพทก็เดินกลับมาตรงทางเข้า ที่มันจะต่อไปถึงโซนของเฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งบ้าน แล้วก็พวกงานศิลปะต่างๆนะคะ แล้วถัดไปก็จะเป็นโซนของสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆค่ะ ชมบรรยากาศแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะคะ เดินไปชิวๆไปด้วยกันค่ะขนาดร้านด้านหน้านะคะ ของยังสวยแล้วก็เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราเดินต่อไปในตรอกเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะมีอะไรอีกแพทว่าการจัดร้านของที่จตุจักรเนี่ยดีนะคะ ไม่ต้องแยกให้ชัดเจนจนเกินไป บางทีมันก็ต้องมีผสมผสานกันบ้าง มันจะได้ดูน่าตื่นเต้นว่า เอ๊ะ ต่อไปเราจะเดินไปเจอร้านอะไร อย่างเช่นเมื่อกี้เห็นเก้าอี้ เห็นเฟอร์นิเจอร์ มาตรงนี้เห็นเป็นที่วางพระพุทธรูปหรือว่าโต๊ะหมู่บูชากันแล้ว แล้วต่อไปจะเป็นอะไรต่อล่ะคะเนี่ย นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ ต่อมาเป็นของตกแต่งบ้าน สไตล์แบบยุโรปไหม แพทเรียกถูกไหมคะ มีเป็นปะการัง โอ้โห สวยมาก นี่แหละค่ะ มันคือเสน่ห์ของจตุจักร เพราะเราเดินต่อไปอีกเรื่อยๆ เราก็จะไม่รู้ว่าเราจะไปเจอร้านอะไรต่อ ไปต่อกันเลยค่ะ อุ๊ย เดินมาเจอร้านที่อยากจะดูพอดีเลยค่ะ อยากจะได้เป็นน้ำนมที่ไว้ใส่ในอ่าง เวลาเราแช่ตัวแบบเนี้ย ร้านนี้จะมีไหมนะ ดูแล้วน่าจะเป็นของที่ใช้ในเกี่ยวกับพวกสปาแบบเนี้ย เดี๋ยวไปดูดีกว่า ตอนต้นคลิปลืมบอกไปค่ะว่าวันนี้มากับพี่ชายโอปป้าเกาหลี นางก็ชอบของหอมๆเหมือนกัน เดินดูเองซะนานเลยคุยรู้เรื่องไหมนะ อุ๊ย เลี้ยวมาอีกทางหนึ่งเจอโซนสัตว์เลี้ยงแล้วค่ะ เอ้า อยู่ติดกันเลยเชียว เย้ ใจอยากมาที่นี่เป็นที่สุดเลยค่ะ สำหรับโซนสัตว์เลี้ยงของสวนจตุจักร เพราะว่าเขาจะมีสัตว์นานาชนิดให้คุณได้ดูเลย น้องหมา น้องแมว เพียบ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าร้านไหนจะให้ถ่ายได้บ้างไม่ได้บ้าง อันไหนถ่ายได้ก็จะถ่ายแล้วกันนะคะ มาถึงร้านนี้ น้องกระต่ายค่ะ แพทเป็นคนที่รักน้องกระต่ายมากที่สุด สมัยก่อนเคยเลี้ยงอยู่ในคอนโด ตั้ง หกสิบ ตัวเลยนะคะ ยิ่งกว่าฟาร์มกระต่ายอีกค่ะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ให้น้องไปอยู่ที่สระบุรีแล้วค่ะในสวน ได้มาเห็นน้องกระต่ายที่นี่อีกครั้งหนึ่งก็อดคิดถึงสมัยก่อนไม่ได้ค่ะ <sighs> เดินมาเห็นน้องตรงนี้อดเล่นด้วยไม่ได้ทุกทีเลยค่ะ น่ารักมากๆ อยากมีไปเลี้ยงสักตัว หรือสักคู่ที่ห้องจัง เพื่อนๆชอบไหมคะ น้องขี้เล่นมาก เอ้า เจ้าหนูน้อย ทำอะไรเนี่ย ทำไมขยันแบบนี้ หาอะไรกินหรือเปล่านะ น่ารักจังเลยค่ะ โอ้โห ดูสิ หมั่นเคี้ยวสุดๆเลยค่ะ ดูอีกตัวหนึ่งก็โอ้โห วิ่งแบบนี้ จะไปแข่งวิ่งที่ไหนเนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็นบ้านน้องด้วยนะคะ น่ารัก น่ารัก ใครเลี้ยงแบบอยากเป็นสัดส่วนก็ต้องมีบ้านน้องที่อยู่ในแบบ อะคริลิกแบบนี้ค่ะ จะดีมากๆเลย สำหรับใครที่ไม่สะดวกเลี้ยงน้องหรือว่ายังไม่พร้อม แต่ก็รักสัตว์ซะเหลือเกิน ก็เอาแบบนี้ค่ะ ตามแพทมาที่สวนจตุจักร มาดูความน่ารักของน้องเอาละกัน เอ้า เจ้าสองตัวนี้ โอ้โห แทะแบบไม่สนใจใครเลยนะ อือหือ หมั่นเคี้ยวจริงๆ อืม น้องคนนี้ก็น่ารักจัง แบ๊วๆ ใสๆ เคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับเลย กินเสร็จแล้วจะไปนอนไหมเนี่ย ต้องนอนนะ จะได้อ้วนๆ เอ้า พูดไม่ทันขาดคำ กินเสร็จแล้วก็จะมานอนแล้วเหรอเนี่ย ดีดีดีอ้วนอ้วนอ้วน แล้วน้องคนนี้ยังไงกันล่ะเนี่ย หิวน้ำเพราะว่าร้อนหรือว่ากินจนอิ่มแล้วก็มากินน้ำเนี่ย สีสวยจัง น่ารักน่ารัก อย่าเอาหน้าเข้าไปซุกตรงท้องน้องจังเลยค่ะ เพื่อนๆชอบไหมคะ ตอนนี้แพทก็เดินมาจนสุดทางแล้วนะคะ จริงๆเดินเยอะมาก แต่ว่าเขาไม่ค่อยให้ถ่ายกันไงเราก็เกรงใจ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในตึกมิกซ์กันดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว นี่ค่ะ พอเดินเข้ามาในตึกมิกซ์อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ตอนแรกมาทานอาหารแล้วก็เดินออกไปใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็จะมาถึงเวลาของการช้อปปิ้งแล้วค่ะ ช่วงนี้ด้านล่างเขาจะมีสินค้าแบรนด์แล้วก็พวกเสื้อผ้านะคะ มือสอง มือหนึ่ง ของราคาถูก เอามาจัดงานเยอะมาก ไม่รู้ว่าตอนปัจจุบันเนี่ยจะยังมีอยู่ไหมนะคะ เพราะนี่เป็นช่วงก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่จตุจักร เพื่อนๆลองดูสิคะ ใครที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าจะเสื้อมือสองหรือมือหนึ่ง ก็ลองมาดูได้ช้อปปิ้งเพลินเลยค่ะ เดินออกมาอีกทีก็เย็นแล้ว น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งได้ละ ข้างนอกนะคะก็จะมีซุ้มขายอาหาร เรียงรายไปตามตลอดหน้าทางเข้าของมิกซ์จตุจักรเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เดินดูสิคะ มีแต่ของน่ากินราคาเบาๆ แต่ตอนนี้แพทจะเดินออกไปตรงด้านหน้า เพราะว่าอยากจะไปเดินตรงถนนของสวนจตุจักร ที่ตอนนี้พอปิดแล้วเขาจะมีของออกมาขายด้านหน้า อยากรู้ว่ามีอะไรขายบ้างค่ะโอ้โห พอเดินลงมาถึงเนี่ย คนเยอะเหมือนกันนะคะ ว้าว ดีใจแทนพ่อค้าแม่ขายจังเลยค่ะ มีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ ทั้งที่ดูแล้ว นักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยค่ะ ดูสิคะ บรรยากาศน่าเดินเล่นมาก วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อน โชคดีที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองเดินดูกันนะคะ ชิลๆไป นี่ไงคะแม่ค้าเขากำลังตั้งร้านอยู่พอดีเลย เราเดินออกมาเร็วเกินไป เดี๋ยวค่อยเดินมาดูอีกรอบก็ได้ค่ะ เดินดูบรรยากาศรอบๆไปก่อน และตอนนี้ก็เดินมาถึงร้านเหมอโรมาแล้วนะคะ แพทต้องมาซื้อของที่ร้านนี้ค่ะ นั่นก็คือน้ำหอมที่เอาไว้ใส่เตาอโรมา แต่ของแพทจะเป็นเตาไอน้ำที่เรียกว่า Air Freshener นั่นเอง ชอบมาก ร้านนี้น้ำหอมเขาเข้มข้น ใช้ได้นานค่ะ ขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้ตั้งหลายเดือนนะ ถ้าเป็นขวดใหญ่ ใครสนใจก็ลองมาดูที่ร้านนี้ได้ค่ะ เจ้าของร้านเขาก็น่ารักมากด้วย และแพทเดินมาจนถึงตรงทางสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะไปถึง เอ็ม อาร์ ที มันเป็นการเดินเป็นวงกลมค่ะ เดี๋ยวลองเดินตามแพทไปนะคะ ก็จะรู้ว่าตรงแค่ไหนถึงไปถึง เอ็ม อาร์ ที เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เดินมาใกล้ถึง เอ็ม อาร์ ที เพราะว่าอยู่ข้างหน้านั้นแล้ว แต่แพทยังไม่ได้ซื้อของอย่างหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าแพทจะซื้ออะไรวันนี้ และนี่ค่ะ ร้านนี้ที่แพทจะมา และสิ่งที่แพทจะซื้อนั่นก็คือ ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ไงคะ ว่าจะเอาไปแต่งห้องซะหน่อยค่ะ ร้านนี้ถือว่าถูกที่สุดแล้วก็มีคนมาซื้อเยอะที่สุดนะ ถ้าที่แพทมากี่ครั้งกี่ครั้งก็เห็นคนเต็มร้านตลอดเลย อาจจะเป็นเพราะว่าแม่ค้าอัธยาศัยดีแล้วก็มีของให้เลือกเยอะด้วย นี่ขนาดตอนแพทซื้อก็ยังมีต่างชาติมาอุดหนุนเลยนะคะ และนี่ค่ะ สิ่งที่แพทจะซื้อได้แล้ว เลือกสี Warm Light ค่ะ ถ้าใครชอบไฟหรือ แอล อี ดี หรือป้ายแนะนำมาร้านนี้นะคะ ถูกมาก เอาละค่ะ แพทก็ได้ของเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินมาจนสุดทางแล้วค่ะ แพทจะต้องขึ้น เอ็ม อาร์ ที กลับบ้านแล้ว และที่บอกเสมอนะคะ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ใครอยากสัมผัสบรรยากาศแบบแพท ก็ต้องมาเลยค่ะที่ตลาดนัดสวนจตุจักร weekend ทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะว่าแพทจะไปรีวิวอะไรต่อ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ มั่ว